สวัสดีครับนี่ก็จะมาบวกห้า Diego Costa ไปไปเริ่มกันเลย เริ่มยาวมากครับคลิป ไประดับ นี่ครับคอต้าตัวนี้ครับ เราต้องมีสูตรเล็กน้อยครับไปครับ ไปครับ เนี่ย สูตรของเราเพิ่มมันโตนะ แล้วไม่ดีดีเลยวะเฮ้ยเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยไม่เอาดีกว่าแบบนี้เลย แบบนี้เลยครับ มา สูตรเล็กน้อย มากดค้างรอแสง รอแสงครับ มาแล้ว เดินเก้าครั้งไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้ว แปด แปดแล้วเก้า กดรออะไรครับไป ติดติด ติดติด แสงซุ่มจ้าซะเหลือเกินครับ โอ้โห โอ้โห ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ